อย่าทาลิปสติกตรงๆบนปากแห้ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการสวยสมใจช่องสวยงามสมใจ คำถามแรกของวันนี้ เคยไหมทาลิปสติกแล้วปากเป็นขุยลิปไม่ติดหรือยิ่งทายิ่งเห็นรอยแตก บางคนอาจโทษลิปสติกว่าเป็นลิปสติกของไม่ดี แต่รู้ไหมคะว่าตัวการที่แท้จริงอาจไม่ใช่ลิปสติก แต่เป็นริมฝีปากของเราเองที่ยังไม่พร้อมจะรับลิปสติกต่างหาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมไม่ควรทาลิปสติกตรงๆบนปากแห้ง และจะแก้ไขยังไงให้ปากนุ่มน่าจุ๊บพร้อมรับสีสันสุดปัง ก่อนอื่นใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง บางทีทาลิปสติก matte แล้วปากลอกทั้งวันเลยค่ะเหมือนน่ะลอกผิวหนังชั้นนอกออก ทาลิปแดงทีไรรอยแตกยิ่งเด่น แทนที่จะดูแซบกลับดูแห้งเหี่ยว ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องของลิปสติกแต่เป็นเรื่องของการเตรียมริมฝีปากที่หลายคนมองข้าม เคล็ดลับการเตรียมริมฝีปากก่อนทาลิปสติก มาค่ะสมใจจะพาทุกคนไปเรียนรู้เคล็ดลับง่ายๆที่เปลี่ยนริมฝีปากแห้งให้สวยนุ่มทันใจ สครับปากสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เลือกสครับที่อ่อนโยนเช่นน้ำตาลผสมน้ำผึ้งขัดวนเบาๆไม่ต้องรุนแรงปากจะเนียนขึ้นทันที ทาลิปบาล์มก่อนนอนทุกคืน บำรุงริมฝีปากแบบลึกซึ้งควรเลือกบาล์มที่มีส่วนผสมของเชียบัตเตอร์หรือวิตามินอี ก่อนแต่งหน้าอย่าลืมลงลิปบาล์มบางๆ ทิ้งไว้สัก ห้า นาทีแล้วซับออกก่อนทาลิปสติกจะช่วยให้ลิปสติกเกาะดีไม่ตกล่อง เลือกลิปสติกที่เหมาะกับสภาพริมฝีปาก วันไหนปากแห้งมากอย่าดื้อใช้ลิป matte ควรเลือกเนื้อครีมหรือ tint แบบน้ำจะช่วยกลบความแห้งได้ดี ใช้แปรงหรือนิ้วเกลี่ยแทนการปาดตรงๆ วิธีนี้ช่วยให้ลิปดูเรียบเนียนขึ้นและไม่เน้นรอยแห้ง วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการทาลิปสติกไม่ใช่แค่เรื่องของสี แต่คือการเตรียมผิวริมฝีปากให้พร้อมก่อนเสมอ เพราะไม่ว่าลิปจะดีแค่ไหนถ้าปากแห้งก็สวยไม่สุด ดังนั้นอย่าทาลิปสติกตรงๆบนปากแห้งเด็ดขาดนะคะ หวังว่าเคล็ดลับวันนี้จะช่วยให้ทุกคนมีริมฝีปากนุ่มน่าจุ๊บและทาลิปได้สวยติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสวยงามสมใจ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับความงามดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวยทุกๆวันเพราะคุณคือคนสำคัญสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจบ๊ายบายค่ะ